Okay, let's go. Woo! What's up, bro?
Sup, man?
Best videographer in the world. อู้วันนี้จะน่าจะได้คอนเทนต์ดีนะ เอากล้องมาด้วย
โคตรเฟี้ยว
Let's go. Bye. Let's see how they work เนาะ
อือฮึ
ปกติก็ไม่ได้ใช้รองเท้าคาร์บอนมาวิ่งที่นี่ นี่น่าจะรู้สึกดี แปดเจ็ด
Yeah. เฮ้ยเวลาดูสิ
วันนี้จะเหมือนที่บอกสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้จะมาวิ่ง ห้าเค เต็มที่ ซึ่งช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมวิ่ง ห้าเค นะเตรียมมาราธอน แต่ว่าจะวิ่งวอร์มประมาณ สิบ นาที แล้วก็จะวิ่ง ห้าเค เต็มที่ เท่าที่วิ่งได้ตอนนี้ เท่าสภาพร่างกาย แค่นี้ มันก็ดูง่ายๆเนาะเจ้า ห้าเค พี บี ได้ยังไงเนาะฝนตกอย่างแรง
พี บี ตอนฝนตกไงไม่นับ
พี่อ๋อไม่นับ อ๋อถ้าถ้าวิ่งไม่เร็วก็คือ
เป็นเพราะฝน
เป็นเพราะฝนอ๋อก็ดีเหมือนกันนะ โอ้เดี๋ยวรอสักสิบนาทีโอ้วิ่งสบายนะ
อืมชัดซอกเอายัง
ตื่นเต้นโอเค let's go. Woo!
Let's go.
five K easy, right?
Let's go.
Good.
I mean, for this rain, it's not too bad.
Nice.
And having to tie my shoes. I'm supposed, huh?
Awesome. I see you die over there.
Yeah. I wanted to die here, you know, for the camera, but
Yeah.
ไปตายตรงนู้นเลยกิโลสุดท้ายโคตรทรมานเลยนะ ห้าเค
อืม
ฟอร์มอาร์เป็นยังไงกิโลสุดท้าย
มันส่ายตัวส่าย
อืม pace เท่าเดิมตลอดนิ่งๆ แต่ว่าฟอร์มมันแย่ไปเรื่อยๆเพราะว่าวิ่ง
อืมใช่ใช่
pace ที่ปกติไม่ได้วิ่ง แต่ก็คิดว่าจะได้ sub สิบเก้าอยู่นะ แต่
ได้ไหม
ต้องไปดู Strava ก่อน เพราะว่ามาตอนนั้นมัดรองเท้าด้วย
อ๋อ ก็ตัดมัดรองเท้าออก ประมาณสามสิบสี่สิบวิอ่ะ
ขนาดนั้นเหรอแม่
สามสิบวิอ่า
แต่ว่า stop นาฬิกาอยู่นะ ลองดูแต่มัดรองเท้าแต่ว่าเชือก
อ๋อ
อันนี้พอรองเท้าอะ
อือฮึ
แต่เอาไปมัดแค่ครั้งเดียว เมื่อกี้ทำแบบนี้แล้ว
อ๋อ
อยู่ๆขับน้ำก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมันเลื่อน
เออ
แต่เมื่อกี้ที่กิโลที่สองก็มัดสามรอบเลย ก็เลยมัดไม่ไม่หลุดเลยแบบนี้อีกครั้งหนึ่งมั้งโอเคถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
Nice. Yeah.
New New Thai พี บี New พี บี in the rain.
<laughs> เออ
Yeah, let's go. ขออนุญาตนะใช้เท้าตรงนี้นะ อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรทำถ้ามันมีอะไรที่เริ่มปวดปวดหรือว่ามันตึงนะ ก็คือประคบร้อน ตั้งแต่วิ่ง ห้าเค เต็มที่ จริงๆแล้วตั้งแต่มาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ จะเริ่มรู้สึกว่าน้องอันนี้มันเริ่มตึงๆ ก็เลยจะประคบร้อนไปเรื่อยๆ วันละ สามสี่ ครั้ง จะมีเวลาก็ สามสี่ ครั้งแหละ New พี บี ห้าเค อยู่ที่ประเทศไทย อยู่ในฝนด้วย ตากฝนแบบสุดยอดมากๆเลย รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เวลา สามสิบเก้า นาที แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะ อันนี้มันเวลามันไม่ใช่จุดที่สำคัญมากๆนะ แต่การวิ่งของวันนี้นะ รู้สึกแบบ endurance ของตัวเองอะรู้สึกแบบวิ่งแบบโอเคอะตลอดเวลา การหายใจดีมากตลอดเวลา แล้วก็ระบบหัวใจทุกอย่างมันดีมากตลอดเวลา มีแค่อย่างหนึ่งที่ทรมานก็คือขา เราฝึกสำหรับมาราธอน อันนั้นก็คือสุดๆที่ค่าของผมได้วันนี้จริงๆ ก็คือ pace สามสี่ห้า สามสี่หก สามสิบเจ็ด ได้แค่นี้ขามันไปเท่านี้ ตอนกิโลสุดท้ายนะอยากจะกดเพิ่มเยอะ แต่ขามันไม่ไประบบหายใจทุกอย่างก็รู้สึกดี แต่คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าตอนนี้เราสำหรับกำลังฝึกสำหรับมาราธอนไม่ใช่สำหรับ ห้าเค เพราะฉะนั้นถ้าผมไม่มีแบบ top speed ที่จะ sprint ห้าร้อย เมตรสุดท้ายเป็นเป็น pace สามหนึ่ง สามสอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่สำคัญมากๆก็คือระบบหายใจระบบหัวใจ endurance ของผมตอนนี้มันกำลังจะดีมากๆสัปดาห์นี้นะสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่สิบเอ็ดของการเตรียมมาราธอน เป็นสัปดาห์ที่อารู้สึกแบบเหนื่อยมากทุกวันตลอดเวลาเลยเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีบาง moment ที่จะรู้สึกดีมากบาง moment ที่จะรู้สึกแย่ดีมากแย่มันเป็นไปเรื่อยๆเวลาเราจะฝึกมาราธอนเพราะฉะนั้นนะ ห้าเค สิบแปดนาทีห้าสิบเอ็ดวิ แต่ก็ ถ้าดูจากเวลา พี บี อ่ะใน Strava มันจะเขียนว่า สิบเก้านาทียี่สิบสองวิเพราะว่ามันรวมเวลาที่เอามัดเชือกรองเท้าตั้งสองตั้งสองรองเท้าเลยที่หลังก็ต้องมัดมัดรองเท้าดีๆแล้วก็ตอนนี้ที่เราพูดเรื่องรองเท้านะวันนี้เป็นวันแรกที่มีโอกาสที่จะตรวจสอบรองเท้านี้ดีๆเพราะว่าครั้งที่แล้วก็แค่ไปไปวิ่งเฉยๆเบาๆไปวิ่ง tempo แต่วันนี้ตรวจสอบรองเท้าวันนี้จริงๆแล้วก็แล้วก็อาจมีปัญหาแค่เรื่องเชือกอันนี้เพราะว่ามัดอาจจะมัดไม่แน่นไม่แน่ใจแต่ว่าทุกอย่างมันรู้สึกแบบดีมากๆขนาดวิ่งฝนตกแรงมากทุกอย่าง perfect ไม่ลื่นไม่อะไรเลยรู้สึกแบบน้ำเข้าไปข้างในแล้วก็มันออกรู้สึกแบบรองเท้ามันเบามากๆรู้สึกดีจริงๆอันนี้เป็นรองเท้าสำหรับ half marathon แล้วก็ marathon มากกว่านะไม่ใช่ ห้าเค สิบเค แต่วิ่ง ห้าเค วันนี้แบบ สบายมากๆรู้สึกแบบวิ่งแบบ รองเท้ามันแบบแบบ <laughs> ดีมากๆอย่างหนึ่งที่อยากว่ารู้สึกวันนี้มันรองเท้ามันช่วยเยอะนะมันเด้งเยอะเพราะว่าปกติเวลาจะวิ่ง interval ไม่ได้ใช้รองเท้าที่มีคาร์บอนเพราะฉะนั้นวันนี้ รองเท้าช่วยได้ผมจริงๆเอาเป็นคนที่รีวิวอะไรไม่ค่อยเป็นนะแต่แต่ว่าถ้าจะให้รีวิววันนี้รองเท้านี้มันดีมากๆเพราะฉะนั้นผมแบบดีใจมากๆที่จะได้วิ่งมาราธอนกับรองเท้าคู่นี้แล้วก็น่าจะอีกไม่นานน่าจะจะตรวจสอบอีกนิดนึงใน pace ที่วิ่งมาราธอนอีกไม่นานก็จะมี long run ที่แบบ long มากๆที่จะมี pace มาราธอนด้วยเพราะฉะนั้นน่าจะลองรองเท้าวันนี้อีกนิดนึงเพราะว่าอยากจะลองในระยะยาวมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ายังไม่รู้โอเคแล้วก็มาดูมันที่เราทำประจำนะเราจะมาดู สัปดาห์ถัดไปมันจะมีการซ้อมอะไรบ้าง planning ของสัปดาห์หน้ามันเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่สิบสองของสิบแปดสัปดาห์เหลือแค่หกสัปดาห์ถึงจะไปแข่งมาราธอน Oh my god วันจันทร์ก็พักวันจันทร์จะพักผ่อนไม่ใช่เพราะว่าสัปดาห์นี้ได้วิ่งเยอะแต่ว่าสัปดาห์นี้จะไปแข่งไตรเพราะฉะนั้นวันจันทร์จะพักผ่อน แล้วก็ จะไปฝังเข็มฝังเข็มอยู่อยู่ตรงขาอยู่ตรงหลังนิดนึงจุดๆที่อาว่าจะชอบกล้ามเนื้อมันถึงก็จะไปฝังเข็มแล้วก็วันอังคารก็ปกติอังคารก็ตอนเช้าจะไปยิมแล้วก็ตอนเย็นจะไปวิ่งยาโซแปดร้อยเป็น workout ที่มันเรียกว่ายาโซแปดร้อยก็คือวิ่งแปดร้อยเมตรสิบครั้งแล้วก็สำหรับ workout นี้นะถ้าเอาแบบไม่ไม่เจ็บถ้าเอาแบบโอเครู้สึกดีเดี๋ยวจะทำคลิปสำหรับ workout นี้เพราะว่าเป็น workout ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ นักวิ่งทุกคนที่อยากจะเตรียมมาราธอนเป็นเป็น workout เรียกว่ายาโซแปดร้อยที่สำคัญมากๆสำหรับนักวิ่งทุกคนที่อยากจะวิ่งมาราธอน แล้วก็วันพุธอันนี้วางแบบจักรยานกับว่ายน้ำแต่น่าจะจะเหลือแค่อันหนึ่งรอดูก่อน แล้วก็วันพฤหัสก็เช่นกันก็ตอนเช้าจะไปยิมแล้วก็ตอนเย็นก็จะวิ่ง tempo tempo ของสัปดาห์นี้ก็จะเป็น tempo สามสิบห้า นาทีต่อเนื่อง แล้วก็วันศุกร์จะเป็นวันที่เดินทางเดินทางไปที่จะไปแข่ง แล้วก็วันเสาร์ตอนเช้าจะไปปั่นจักรยาน สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที แล้วก็ตอนเย็นก็ถ้ารู้สึกดีสะสม mileage นิดนึงจะไปวิ่ง สี่สิบห้า นาที วันอาทิตย์ระยะ standard ก็คือว่ายน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร แล้วก็ปั่นจักรยาน สี่สิบ กิโล แล้วก็วิ่งอีก สิบ กิโล หลังจากนั้นสัปดาห์ถัดไปนะ สัปดาห์ที่ สิบสาม เป็นสัปดาห์ที่โหดมาก เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะมาดูกัน สัปดาห์ที่ สิบสาม โหดมาก ตัวนี้ยังไม่ให้ดูนะ แต่การวิ่งสัปดาห์นั้นจะ จะเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าคุณมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับการวิ่งมาราธอนกับการวิ่ง ห้าเค ไตรกีฬาอะไรก็ได้ก็ตามอยู่ด้านล่างได้เลยอาจจะพยายามที่จะตอบทุกคนตลอด แล้วก็พยายามที่จะตอบรายละเอียด เพราะว่าเราทุกคนก็ช่วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมติเห็นว่าไม่ตอบคนนี้หรือว่าไม่ตอบคนนั้น เราก็ช่วยกันตอบได้ ถ้าคุณมีประสบการณ์ในการวิ่งก็ไปตอบคนอื่นได้เลย เราช่วยกันทุกคนนะครับผม แล้วก็เราจะเจอกันอีกคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย มันจะไปนอนต่อ สัปดาห์นี้